เอาไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ ไม่ได้ไปไหนก็เลย พาเจแว่นครับออกมาหาเอาดอกไม้ครับ ไปบูชาหน้ารถนะครับเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์นะครับ เอาไปใส่รถให้ครบทุกคันครับผมเป็นประเพณีบ้านเราครับอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เนี่ย เราต้องหาดอกคูณนะครับ ดอกคูณเป็นดอกเป็นดอกไม้ที่ ประจำ ประจำเทศกาลสงกรานต์นะครับ ถ้าเรานึกถึง ประเพณีสงกรานต์นะครับเราจะนึกถึงดอกคูณนี่ครับ ถึงแม้ว่าปีนี้นะครับเราจะเล่นน้ำไม่ได้นะครับเล่นน้ำไม่ได้เนื่องจากว่า
ขอได้เด้อค่ะ
มันมี
บ่ได้รักแล้วหนูขอแล้ว
โรค โควิดนะครับเอ้ยผู้ใดว่ามีผู้ใดว่าดอก
เฮ้ยว่าว่าข่อยว่า
มันมีโควิดมันก็เลย
ต้องขอเด้อ
ไม่สามารถที่จะ ไปเที่ยวเล่นน้ำได้ครับ และผมก็เชื่อเหลือเกินครับว่า ถ้าสมมติว่าโรคโควิดเนี่ย มันยังอยู่กับคนเราอย่างนี้ครับไป อยู่กับประเทศเราอยู่กับบ้านเราเมืองเราอยู่กับโลกเราอย่างนี้ไป ไปนานๆหลายๆปีเนี่ย ผมว่าเทศกาลที่เป็นเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับ ผมว่าคนรุ่นหลังเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าสงกรานต์นี้มีอะไรบ้างนะครับ มีการเล่นน้ำมีอะไรนะครับสนุกสนานกัน คนสิบ่ฮู้เลยครับบัดนี้
แล้วค่อยถ่าย
อืม
ไปถ่ายเส้นหน้ารถเลย
ใส่ทุกรถทุกคันเลยครับ ปีใหม่ไทย อืม จริงๆเรามันต้องเอาเป็นช่อเป็นช่อเป็นช่อครับ
เราก็ถึงเนาะคนเตี่ยเนาะ
เป็นช่อเป็นช่องามๆ ไปพอละ สำนี้ก็พอแล้ว เมื่อกี้นี่ผมตั้งลมใหม่ครับ ตั้งเซ็นเซอร์ลมใหม่นะครับ ลองเอาฝั่งนี้ขึ้นอีกนิดนึงครับฝั่งซ้ายนี่ ผมจำอาการได้ว่า ตอนที่ผมวิ่งเอารถฮุนไดสองร้อยครับ เวลาขับไปนี่ ทางนู้นถนนเราเนี่ยมันจะเอียงซ้ายครับเอียงซ้ายอยู่แล้วทีนี้เราวิ่งไปเนี่ย มันก็เลยทำให้น้ำหนักของรถนี่เอียงมาทางซ้ายครับ มันก็เลยขับเป็น หนักๆฝั่งซ้ายครับ ผมก็เลยลองเอาปรับเซ็นเซอร์ฝั่งนี้ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันขับได้ตรงขึ้นครับ ถอยกลับมาบอย ถอยกลับมาถอยกลับมา พอแล้วไว้หันละ ตัวตั้งความเอียงนะครับของเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ลมครับ คือตัวนี้ สมมติว่าเราจะให้ฝั่งโน้นมันสูงกว่า เราก็ปรับขึ้นครับปรับขึ้น อยากให้ฝั่งนี้มันตามลงเราก็ ปรับฝั่งนี้ลงครับ ทำได้ครับ ทีนี้เราก็ เดี๋ยวเสร็จสงกรานต์นะครับเดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ได้สิ
อ๋อ
เนาะ
เอาดอกคูณใส่รถครับ
ที่มันเป็น
เราก็เอานั่นทับไว้ตัว ตีอันนั้นออกปั๊บแล้วก็ทับไว้ตัว เห็ดงามๆได้ไหม ได้เมียคืออยากได้ผู้งามอยู่ ฮะ
บ่มีดอก
ฮะ
บ่มีดอก อ่ะ เสียกลางเฮ้ย
เออเอา ไปใส่รถไมคโครนะมาเนี่ยอยากได้ว่าผู้สาวผู้งาม อยากได้วะ ฮะ
บ่มี
ผมยิงได้สู้เบากันอยู่สู้มือยามแรงสู้เบากับไผนะ หมู่ติ
บ่มีแล้ว
เพื่อนติฮะ
บ่มีแล้ว
นี่เขาป๋าแล้ว
บ่มีแล้ว
ฮะ
บ่มี
<laughs> เฮ็ด เฮ็ดได้งาม คันคนว่างามก็สิได้เมียผู้งาม งามแล้วแม่นบ่ โอ้ <laughs>
ตก
หั้นล่ะพอแล้ว งามแล้วล่ะ ส่ำนั้นล่ะ โอเคครับไปเอาดอกคูณมานะครับ
นี่ตัวละครที่บอกไฟใส่
มาใส่รถใส่ลาทุกคันแล้วครับ วันนี้ก็จัดปิกนิก โอ้
ว้าวบอกไฟมันสื่อ สื่อแบบโคตรเสียเปล่าเลยอ่ะ
เห็นแต่นมคุณแว่นนี่ล่ะ
สิบจีเอ็มแจกตัวลิงอยู่แล้วแต่ว่ามันสื่อตัวใหม่
ไปอยู่ห่างๆเจ้าอยู่
มักใส่คักชุดนี่
ยัง มันไปเอาตัวใหม่โอ้ย
ถ่ายไปจั่งใดก็เห็นแต่นม
มักใส่ผัวกับมักใส่
นมเหี่ยวเหี่ยวนี่ก็มักใส่คัก
ขายใช่ไหม
ผมก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง ผมพยายาม
ผู้ดาวโคตรไวเลย
พยายามหลีกให้อยู่ครับ แต่ว่า เอ่อ วิถีชีวิตประจำวันมันเป็นจั่งซี้ครับผมก็ต้องถ่ายไปครับ
อุ้ยไพ่มันสิแปลงร่างได้อย่างต่อเนื่องเลยตัวที่
อยู่ข่อยแบบนี้
อืม
มันใส่ยังไง
เนาะเจ้าเสียข่อยอยู่
เลามักแบบนี้ของเลาครับ
มันสิแปลงร่างได้อย่างต่อเนื่องเลยถ้ามันถึงหัว
เลามักใส่ชุดจั่งซี้ครับ
เออ ถ้ามันถึงหัว
อืม เห็นได้เอาไปบ่ได้ดอกเขาว่า
แสดงว่าตัวที่ไพ่ถ้า
มีให้ดูแต่ว่าไม่ได้มีให้จับนะครับ
ถ้าไพ่มันถึงหัวมันสิแปลงร่างโดยอัตโนมัติ
ห้ามจับได้
นี่มันเป็นหัวสีแดงกับ
เสียได้ผู้เดียวครับ ซุปเปอร์ยาวเสียได้ผู้เดียว เสียไปแล้วแสนหนึ่งครับนี่
ขาตัวเล่นบ่
เออเสียขาดตัวแล้ว
หมอคง
อืม
เล่นเนาะ
สิทธิ์อยู่ที่ซุปเปอร์ยาวขาดตัวแล้ว
เวลาคิดถึงหน่อยอ่ะ
มื้ออื่นสิเสียงต่อก็บ่ได้เนาะ
ผมเบิ่งเด้อ
ผู้อื่นสิเส็งต่อก็บ่ได้
ว่าสั่นว่าสั่นก่อนมันสีสางสิ
โอ้
ไอตอนมันสีสางสิแต่ว่าสั่นไม่มันโคตรเร็ว ว่าสั่นไม่โคตรเร็ว
หาแนวมากินครับ
ไอตอน เออจริงเด้อนี่เป็นนี่เหรอพี่ว่าสั่นไม่
หน่อยกินเป็นไหมก็สวย
กินน้ำกัน
งามมากตัวนี้เหรอ
เติมน้ำ
มันก็นอนอ่ะอย่าอ้ำไอตอนว่าไอตอนได้ตัวหยัง
ทานมาใส่
ได้ตัวให้ได้ตัว
เนี่ยอะไรใกล้ยัง
โคตรแห้งกูบอกเลย
มักคักชุดจั่งซี้
น้ำ
ฮายาโตะ
มัน มันเป็นจั่งใดมันสบายดีบ่ มันโล่งดีแม่นบ่
โล่งอกดีอ่ะ
มันโล่งดี
ไอตอนมันก็นอน
มันโล่งอก
โล่งอกดีอ่ะ
เออ
หนูไปเอา
มัน มันไม่แน่นวะ
มันไม่แน่นอก
เหยียบไหม
มันไม่แน่นอก
หนูไปเอาทานไม่ไม่แว่นด้วยไป
มัน
แว่นด้วยไป
โล่งอกดีครับ ปกติเจ๊แว่นเลาก็สิใส่ชุดนี้แหละครับ เติมน้ำมันอยู่บ้านนะครับ
ก็เบิ่งก็บ่ใส่ซุมื้อเด้
เติมน้ำมันครับขายของอะฮะ
อบางมื้อก็ใส่บางมื้อก็ใส่คอกลมธรรมดานี่ล่ะ
ลง
บางมื้อก็ใส่คอ
มื้อ
อ้าว
กลม
นี้เข้าโลตัสไปซื้อเนื้อมาย่าง
หมดแล้ว
ก็เลยใส่ชุดนี้
ค่ะแล้วเพิ่นสิบ่ให้เข้า
อ๋อ อืม
คันแต่งตัวขี้ร้ายเขาก็บ่เว้านำอีกเดะเป็นอีกเดะค่ะ
อุ้ยอ่ำ
เออ
มันสิมันสิมีตัวละครหนึ่ง
เว้าบ่ม่วนอีกเดะค่ะ
แต่งตัวแต่งตัวขี้ร้ายไปเขา
ที่เจาะโลได้อย่างรวดเร็ว
เขาบ่อยาก
พนักงานสิบ่อยากเว้านำบ่
อืมเขาว่า
เน็กไทเอาผ้านั้นมาให้ย่าหน่อย
มันสิ
ผ้าเช็ดมือหน่อยครับ
มัน
บ่แม่นเด็กไทยอันนี้บักไทย
คนละระดับเด้
เออบักไข่มา
ว่า
เขาขายคนละระดับเด้
บักไข่เร็วเร็วเร็ว
บ่ซื้อแหล้วข้อยแหม
ถูกไหม
นี่แม่น้องน้ำนี่แม่นี่แม่
สิจม
นี่ค่ะ
ไหน
มันก็สีเย็นบ้างค่ะ
นี่ครับ
เออนั่นแหละ
คนที่ได้กิน คนที่ได้กินก็คือ ไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่ครับ
กินนมอีก
อืม
ยังว่าจบอีกดิ
ผมซื้อผมซื้อผมซื้อแสนหนึ่งผมก็บ่ค่อยได้กินเด้พี่น้อง พี่ผู้ได้กินนั่นผู้พี่กับผู้นี้ครับ <laughs> แม่นบ่ คนนี้กินหลายกว่าหมู่เนี่ย
อยากกินโซ่เลยเนี่ย
อ่า
มาแล้วจ้ามากินข้าว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินโซ่เลย
อ่าเพิ่นน่ะ
กินข้าวมากินข้าว
น้องต้นกล้าครับนี่หลายหลายคนก็บอกว่า ซุปเปอร์ยาวลองถ่ายครอบครัวหน่อยนี่ครับนี่คนนี้คนพี่โตครับเนี่ย นี่ น้องต้นกล้าครับ นี่ต้นไผ่ครับ นี่กินหลายกว่าหมู่ครับเนี่ย แม่นปะต้นไผ่ นี่กินถึงสามขวบ
หัวใหญ่กว่ามูลบ่
กินหัวใหญ่กว่าหมู่กินเลยกินหลายกว่าหมู่
กินแล้วกินแล้วหัวก็เลยใหญ่
อืม
ยิ่งกินยิ่งหัวใหญ่ไอ้ไอ้ตัวไข่
ถ่ายแล้วเหรอถ่ายใหม่ถ่ายวิดีโอได้
นี่ถ่ายวิดีโอ เอา ผักลงแน่นผักยังอ่ะ นี่จะส่งไปให้เสี่ยเอ็มครับ เสี่ยเอ็มจะเอาทำเป็นรูป ประวัติ ประวัติรถนะครับ รูปประวัติรถ ล้างเสร็จแล้วครับสะอาดได้แค่นี้แหละ สุดๆแล้วครับเสี่ย เสี่ยเอ็มเอ้ย เอ็มมาล้างให้งามๆเด้อสะอาดสะอาดว่าซั่นมา เอาถ่ายรูปมาเนี่ยว่าซั่น ล้างในสุดได้ส่ำนี้หลิวเนาะครับ มีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ครับคอมเมนต์มาบอกว่าทำไมไม่เอา เครื่องล้างอัดฉีดนะครับเอาเครื่องอ่า เครื่องน้ำแรงดันสูงนะครับที่นี่ไม่มีไฟฟ้าครับผม ตรงที่เราอยู่เนี่ยมันไม่มีไฟฟ้านะครับ ที่ไม่มีไฟฟ้า ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ครับ ดันน้ำขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเก็บบ้านนะครับ คลิปนี้ครับก็เป็นการ มา ไม่รู้ว่าจะพาพี่น้องไปดูอะไรครับเพราะว่ามันยังสงกรานต์อยู่เนาะ ยังไม่มีอะไรดูครับ ก็ยังเป็น วันเทศกาลสงกรานต์นะครับ งานก็ไม่ยังไม่มีครับ ก็ดูคลิปแบบนี้แหละไปก่อนครับผม ช่วงนี้ก็จะถ่ายแต่ครอบครัวนะครับ กับเจแว่นกับลูกๆหลานๆนะครับทำอย่างนี้เลยครับผม
ไหม
ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ